สวัสดีครับ นายเบิ้ม DIY วันนี้ผมจะมาทดสอบเทปกาวสองหน้าให้ดูกันนะครับว่า ของที่มีราคาถูกกับ ของที่มีราคาแพงกว่านะครับ คุณภาพจะต่างกันมากแค่ไหนนะครับ ฝั่งขวามือนี่จะเป็นเทปกาวที่ผม ซื้อมาในราคา สิบ บาทนะครับ หาซื้อได้ทั่วไปครับ ส่วนซ้ายมือจะเป็นของ สาม เอ็ม นะครับ ราคา สี่สิบ บาท ก็ซื้อได้ตามร้านขายเครื่องเขียนทั่วไปนะครับ โดยเมื่อแกะออกมาแล้วจับดูจะรู้สึก ได้นะครับว่า ฝั่งขวามือนี่จะมีความนิ่มนะครับ ค่อนข้างนิ่มกว่านะครับ ส่วนซ้ายมือของ สาม เอ็ม นี่จะ ค่อนข้างแข็งนะครับ เวลากด อันนี้ก็เป็น อุปกรณ์นะครับ ที่มาทดสอบเป็นเศษไม้แล้วก็เจาะด้วยตะปูเกลียวนะครับ แล้วก็ติดเทปกาวให้แน่นเลยครับ ทั้งสองชนิด หลังจากนั้นก็เขียนไว้สักหน่อยครับ จะได้จำได้ง่ายครับ ผมจะทดสอบกับผนังห้องน้ำก่อนนะครับ ที่เป็นพื้นเรียบ โดยที่ผมจะใช้ เป็นขวดน้ำนะครับ ขนาด หกร้อย มิลลิลิตรนะครับ ใส่น้ำเข้าไปเต็มๆ ก็จะชั่งได้ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลนะครับ หรือโลครึ่งนะครับ จะใช้หนึ่งขวดก่อนนะครับ ยังรับน้ำหนักได้ดีนะครับ เพิ่มเป็นอีก สองขวดครับ ตอนนี้น้ำหนักจะอยู่ที่ สามกิโลนะครับ เข้าไปดูเห็นใกล้ๆจะ เห็นเริ่มอ้าออกแล้วนะครับ หลุดแล้วครับ ก็จะได้ประมาณหนึ่งนาทีสี่สิบวินะครับ ส่วนของ สาม เอ็ม นี่ก็ ยังติดแน่นอยู่เหมือนเดิมครับ สภาพยังดีอยู่ครับ ผมจะทำการเพิ่ม น้ำหนักเข้าไปอีกนะครับ โดยใช้ขวดน้ำอีกสองขวดครับ ก็รวมทั้งหมดก็จะเป็น หกกิโลนะครับ มาจับเวลาดูกันใหม่ครับ สภาพของเทปกาวก็ยังอยู่ดีนะครับ ยังไม่ได้อ้าออกนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปหนึ่งนาทีครึ่งแล้วนะครับ สองนาทีแล้วนะครับ อ่าล่วงแล้วครับ อยู่ได้ประมาณสองนาทียี่สิบห้าวินะครับ ต่อมาผมจะมาทดสอบกับเป็นผนังปูนนะครับ ผนังปูนฉาบเรียบ แล้วก็ทาสี โดยพื้นผิวจะค่อนข้าง เรียบน้อยกว่าพื้นผิวผนังห้องน้ำนะครับ ก็ใส่ทั้งหมดไปได้สิบห้าตัวนะครับ เสื้อ มาดูของ สาม เอ็ม กันต่อครับ จะได้ทั้งหมด ยี่สิบ ตัวนะครับ มาดูลักษณะเทปกาวครับ ของ สาม เอ็ม ก็ยังเหนียวอยู่นะครับ แล้วก็สามารถลอกออกได้อย่างง่าย ส่วนเทปม้วนละสิบ บาท ก็ลอกออกได้นะครับ แต่จะมีคราบกาวนะครับติดอยู่ที่ผนังนะครับ ต่อมาเราจะใช้เป็นกระปุกครีมนะครับที่ใช้แล้วนะครับ ติดเทปกาวให้แน่นนะครับทั้งสองชนิด แล้วก็ผมจะนำไปติดกับพัดลมนะครับ เพื่อทดสอบว่าอันไหนจะติดอยู่ได้นานกว่ากันนะครับผมจะกดสวิตช์เบอร์สามนะครับ เป็นเบอร์ที่แรงสุด ร่วงแล้วครับ มาดูกันครับว่าอันไหนจะร่วงก่อนของ สาม เอ็ม ก็ยังอยู่นะครับ ยังติดแน่นดีครับ ส่วนเทปกาวที่หลุดออกนะครับ คราบกาวก็หายหมดแล้วนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการทดสอบเพื่อให้ดูเฉยๆนะครับ ส่วนใครตัดสินใจอยากจะใช้อะไรตามความเหมาะสมก็แล้วแต่ใครนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ